สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาตอบคำถามกันนะครับ คำถามถามว่า นี่นะครับ จะได้ที่ดินทำกินเป็นของตัวเองไหมคะ ปีนี้ จะได้ที่ดินทำกินเป็นของตัวเองไหมในปีนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทั้งหมดสี่ไม่ใช่ดิแปดใบ อ่า จะแบ่งเป็นสี่สี่นะแปดใบเนี้ยจะแบ่งเป็นสี่เป็นแบ่งครึ่งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน คำถามถามว่าจะได้ที่ดินทำกินเป็นของตัวเองไหมคะ ปีนี้ โอเค ข้อมูลมาแค่นี้นะ เราก็มาแปลงคำถามใหม่ เพื่อมาตอบคำถามว่าจะได้ที่ดินนี้ไหม เรามาดูในฝั่งของตัวคนถามก่อน ตัวคนถามนั่นน่ะ ตัวเขาเป็นอย่างไร ตัวคนถามเป็นอย่างไร ห้าถ้วย ห้าถ้วย เหมือนเสียดายอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า อยากได้เสียดาย หรือว่ามัน มันมีความผิดพลาดอะไรมาตั้งแต่ อดีตที่ผ่านมา หรือกำลังผิดหวังอยากจะหาที่ทำกินสักที่หนึ่งหรือเปล่า ตัวคุณมีความพร้อมไหม ตัวคุณเป็นอย่างไร เรียนรู้ประสบการณ์ถึงความผิดพลาดมาในอดีต คุณกำลังเรียนรู้ประสบการณ์ความผิดพลาดมา คุณเข้าใจแล้วว่าการมีที่ดินทำกินนั้นมันมีมันมีความสำคัญ สามถ้วยมันมีความล้มเหลวเกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีต แต่ในปัจจุบันคุณกำลังจะทำให้มันดีขึ้น อันนี้เข้าใจได้ ห้าถ้วยคือการเรียนรู้ เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่เก่านะ อืม ความเข้าใจ ตอนนี้มีความเข้าใจ ต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ มันมีเรื่องของความผิดหวังเข้ามา เราต้องอ่านตรงนี้ก่อนว่าตัวเจ้า ตัวเจ้าชะตาคนที่ถามเนี่ย เอ๊ะ มันมีความผิดหวังอะไรเข้ามาอยู่ โอเคแหละ เรามาดูใบที่สองครับว่าความขยันเป็นยังไง เพราะการที่จะมีที่ดินทำกินเนี่ย มันต้องดูที่ว่าขยันมากไหม ให้ความขยันก็มีนะครับ เป็นเจ็ดเหรียญ โอเคแหละ แต่กำลังพัฒนาอยู่ กำลังศึกษากำลังวิจัย กำลัง ทำยังไงให้มันมีมาให้มันเยอะขึ้นน่ะ เจ็ดเหรียญคือ ทุ่มทุ่มทุ่มเทไปเยอะ แต่ได้ผลประโยชน์มาน้อย โอเค ตอนนี้ ความขยันเป็นเจ็ดเหรียญ อาจจะกำลังคิดทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่ อืม เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเรื่องอะไร เพราะว่าที่ทำมันได้น้อย หรือว่าทำได้มาเท่าไหร่ก็ให้เขาหมดแล้วตัวเองก็ได้มานิดเดียวจึงมีความคิดว่าเออถ้ามีที่ดินเป็นของตัวเองมันน่าจะได้เยอะขึ้นนะ โอเคแหละความขยันมีไหมความขยันมีแต่ตอนนี้ความขยันกำลังหยุดนิ่งอยู่เพราะว่ากำลังคิดหาวิธีการ เรามาดูความมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นตั้งใจไหม ไพ่ขึ้นแฮงแมนความมุ่งมั่นตั้งใจมีครับอุทิศตนเสียสละกำลัง หาวิธีหาแนวหากำลังหาหาทุกวิถีทางทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้น ถือว่ามีความมุ่งมั่นนะที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตปัญญาความรู้ความสามารถล่ะอันนี้สำคัญครับ อืมคุณต้องเรียนรู้อะไรเยอะเลยนะเพราะว่าสี่ถ้วยเนี่ยมันเหมือนว่าบางทีคุณเองก็ยังไม่ได้อัปเกรดตัวเองนะ สี่ถ้วยเนี่ยสี่ถ้วยเป็นลักษณะของการปฏิเสธคือ คือคุณคิดว่าไอ้ที่ความรู้เก่าที่มีอยู่มันก็เพียงพอแล้วคุณไม่ได้ศึกษาหาวิธีการความรู้ใหม่ๆคุณคิดว่าไอ้ที่มีอยู่มันเพียงพอแล้วความรู้นะในตำแหน่งความรู้ปัญญาความสามารถอ่ะคือคุณต้องอัปเกรดความรู้ความสามารถของตัวเองให้มันเยอะขึ้นนะ เออ แต่ด้วยความรู้ความสามารถคุณแทบจะคิดว่าของเดิมของเก่าก็เพียงพออยู่แล้วซึ่งปัจจุบันมันไม่เพียงพอนะอันนี้คุณต้องไปปรับตรงนี้ก่อน โอเคแหละ ถามว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับคำถามถามว่าจะได้ที่ดินในปีนี้ไหม มันอยู่ที่เทคนิคครับทริคต่างๆถ้าคุณพัฒนาในเรื่องของการรับโอกาสใหม่ๆมันจะทำให้คุณมีข้อมูลมีหนทางมีวิธีการใหม่ๆที่เกิดขึ้นคุณจะคิดหาวิธีต่างๆได้ดีขึ้น มันจะได้ไม่จำกัดไอเดียความคิดไงเพราะว่าตอนนี้ ความคิดไอเดีย มันยังอยู่กับสิ่งเดิมๆอยู่ไง เออเนี่ย คุณสังเกตนี่นะ ความคิดไอเดียมุมมองเนี่ยคุณยังคิดว่าของเดิม ที่ทำไว้มันเข้าที่เข้าทางแล้วมันดีอยู่แล้วคุณจึงไม่เปิดรับ ไอเดียความคิดความรู้ใหม่ๆ แต่อย่าลืมนะครับว่าต้นทางคุณเนี่ย สามถ้วยแหละไอ้ถ้วยที่คุณคิดว่าดีความรู้อะไรที่คุณคิดว่าคุณมีอยู่แล้วมันล้มนะ อย่าลืมนะครับเพราะใบนี้คือใบตัวคุณเลยนะ ความรู้ความสามารถอะไรต่างๆที่คุณเคยมีมามันใช้การไม่ได้แล้วนะคุณต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะครับ อ่าอันนี้เข้าใจนะเข้าใจได้นะเพราะฉะนั้นสองใบนี้มันจะบ่งบอกได้เลยว่าความรู้ความสามารถของคุณนะ พร้อมที่จะมีที่ทางพร้อมจะมีที่ดินหรือยังหรือว่าพร้อมที่จะหาเงินทำมาหากินหรือยังความขยันความอดทนมีแนวคิดความคิดอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองมี สองอย่างเนี่ยดีแต่เสียสองอย่างก็คือว่าตัวคุณเองอ่ะ ยังไม่ได้เปิดรับโอกาสใหม่ๆความรู้ใหม่ๆคุณต้องแสวงหาความรู้ใหม่ๆนะครับโอเคแหละ เรามาดูต่อว่า ที่ดินนั้นน่ะ มันเป็นยังไง เรามาดูในส่วนของที่ดินครับ ที่ดินเป็นยังไง ที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์ดี ใช่ป่ะหรือว่ามีเจ้าของ ที่ตรงนี้มีเจ้าของหรือว่าที่ตรงนี้มันเป็นยังไงเก้าถ้วยมีคนดูแลอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าที่นี้อุดมสมบูรณ์น้ำท่าดี โอเคแหละ ที่ตรงนี้เฉพาะที่ทางเนี้ย มันมีมันมีแบบว่ามันเหมาะที่จะทำอะไรต่างๆใช่ไหม มันเหมาะดีมันเหมาะสมมันที่ที่คุณดูไว้ผมไม่แน่ใจว่าคุณดูที่ไว้หรือยังนะเออ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะถามว่าว่าจะมีที่เป็นของตัวเองไหม ใช่ป่ะจะได้ที่ดินทำกินเป็นของตัวเองไหมอันนี้คุณไปดูที่มาหรือยัง คุณหมายมั่นปั้นมือว่าคุณจะเอาที่ทำเลตรงนี้หรือเปล่าเออเนี่ย ไม่ได้บอกมานะแต่ถ้าอนุมานว่าคุณมีที่แล้วกันคุณเล็งไว้แล้วแล้วกันว่าเออที่ตรงนี้มันน่าจะดีใช่ไหมเรามาดูสภาพแวดล้อมว่าสภาพแวดล้อมของที่ทางนี้ดีไหม สภาพแวดล้อมโอ้โหมันที่ดินนี่มันทำมาหากินได้นะเนี่ย ที่ดินดีนะครับ ราชาเหรียญทำเงินทำทองได้ดีเลยนะเนี่ย ที่ตรงนี้คู่ควรกับเราไหม The Moon ครับมันน่าจะไม่ใช่ที่ที่ของเรานะมันน่าจะยังไม่คู่ควรนะครับผม เออทำอย่างไรจึงจะได้มา ต้องทำงานหนัก ต้องขยันมากกว่านี้เพราะฉะนั้น ตอบคำถามได้เลยครับว่า จะได้ที่กินทำจะได้ที่ดินทำกินเป็นของตัวเองไหมคะ ปีนี้ยังไม่ได้นะครับผม ปีนี้ยังไม่ได้นะ ต้องทำให้มากกว่านี้นะครับต้องขยันมากกว่านี้คุณต้องมีโน้ตฮาวมากมือมากกว่านี้มีวิธีการทำเงินให้มากกว่านี้เพราะว่าดูค่อนข้างแบบ มันแพงอยู่นะ มันแพงอยู่ เออคุณก็ตัดสินใจมันถามว่าตำแหน่งว่าคู่ควรกับที่ตรงนี้ไหมมันก็เหมาะแหละแต่คุณอะติดปัญหาที่ว่าเงิน เงินพอไหมเงินที่จะไปให้เขา ที่ตรงนี้ค่อนข้างราคาสูง ใช่ปะผมไม่แน่ใจว่าราคาสูงไหมแต่ที่ตรงนี้ดีนะมันเป็นทำเลทองเพราะฉะนั้นโอเคแหละขึ้นชื่อว่าทำเลทองยังไงราคาก็สูง ทำอย่างไรถึงจะได้มาคุณต้องขยันมากกว่านี้นะครับทุ่มเทให้มากกว่านี้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วคุณก็ต้องไป เพิ่มประสิทธิภาพของตัวคุณเองด้วย สิ่งที่ต้องทำคือคุณต้องอัปเกรดตัวเองอัปเกรดในเรื่องของความรู้ความสามารถวิสัยทัศน์มุมมอง นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคุณต้องมีสปอนเซอร์คุณต้องหาสปอนเซอร์คำว่าสปอนเซอร์นี่คืออะไร คนที่คุณไปทำคุณมีอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีลูกค้าลูกค้าคือสปอนเซอร์ของคุณที่จะทำให้คุณมีรายได้เพียงพอที่จะมา ซื้อที่ดินทำกิน คือทุกคุณต้องมีแหล่งเงินที่มั่นคงเป็นแหล่งเงินที่เขา ภักดีต่อคุณอะ ถ้ามีแหล่งเงินที่สม่ำเสมอมีแหล่งเงินที่สามารถทำรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำคุณก็สามารถมีที่ตรงนี้ได้และเอาที่ตรงนี้มาต่อยอดได้ เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรจึงจะได้ตรงนี้มาคุณต้องขยันทุ่มเทให้มากมากแบบสิบเท่าเลยอะมากกว่าขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม ถึงจะได้นะแต่ถ้าถามว่าในปีนี้เหลือแค่อีกสี่เดือนเนี่ยไม่น่าทันนะครับยังทำไม่ยังไม่น่าทันนะต้องอีกประมาณสักนู่นแหละกุมภามีนาเมษา ประมาณกลางปีหน้านะถ้าคุณเตรียมความพร้อมไว้ปีนี้กลางปีหน้าน่าจะมีโอกาสได้นะครับผม จบแล้วนะครับ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ